สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนเข้าสู่หน่วยที่สามนะครับ ในเรื่องสองมิติสู่สามมิติ สองมิติ เอ้ยรูปสองมิติและรูปสามมิตินะครับรูปสองมิติเป็นรูปที่มีเพียงด้านกว้าง และด้านยาวให้ความรู้สึกแบนไม่มีน้ำหนัก รูปสามมิติจะเป็นรูปที่แสดงถึงความลึกความนูนความหนาให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรูปรูปสองมิติโดยสิ้นเชิงนะครับผมเดี๋ยวครูจะมีรูปประกอบไว้ให้นะครับว่ารูปสองมิติกับรูปสามมิติแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่คือภาพตัวอย่างนะครับอันนี้จะเป็นวิดีโอตัวอย่าง จากรูปสองมิติไปสามมิตินะครับรูปแรกทาง ซ้ายมือซ้ายมือจะคือรูปสองมิตินะครับและทางขวามือจะคือ รูปภาพสามมิตินะครับที่เราวาดขึ้นมาว่าความแตกต่างของรูปสองมิติและสามมิติแตกต่างกันยังไงให้นักเรียนเปรียบเทียบ รูปทั้งสองรูปนะครับ จะดูว่าสองรูปนี้มีความแตกต่างกันรูปสองมิติจะมีความแบนไม่มีความหนาไม่มีน้ำหนัก แล้วส่วนรูปทาง ขวามือรูปสามมิติจะดูมีน้ำหนักและดูมีระยะมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับรูปทรงกับแสงเงา รูปทรงกับแสงเงาเราสามารถลงน้ำหนักแสงเงาเพื่อทำให้รูปร่างวงกลมสองมิติกลายเป็นรูปทรงกลมสามมิติได้นะครับผม เหมือนเช่นตัวอย่างของครูทางซ้ายมือนะครับรูปวงกลมรูปสองมิติจะเป็นวงกลมธรรมดาและรูปทางขวามือจะเป็นวงกลมที่เป็นสามมิติมากขึ้นนะครับต่อไปรูปทรงสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นภาพสองมิติทำให้กลายเป็นสามมิติได้นะครับโดยเพิ่ม ตำแหน่งให้ดูลึกดูหนามากขึ้นนะครับผมอันนี้คือ วิดีโอประกอบนะครับให้นักเรียนดูว่าครูทำยังไงให้มันดูมีน้ำหนักมากขึ้นดูมีมิติมากขึ้นนะครับให้มันแตกต่างกันออกไปว่าอันนี้คือรูปสองมิติอันนี้คือรูปสามมิติมันแตกต่างกันแบบไหนนะครับ นี่จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับผมภาพลายเส้นสองมิติกลายเป็นภาพสามมิติได้เนื่องจากแสดงเป็นระยะว่ามีความลึกเข้าไปในภาพมีความ ใกล้ไกล และภาพยังดูมีน้ำหนักขึ้นอีกด้วยนะครับผม ต่อไปต่อไปนะครับจะเป็นหลักการลงแสงเงานะครับ เมื่อแสงไปกระทบ กับสิ่งใด ส่วนที่รับแสงสว่างมองเห็นได้ชัดเจน ส่วนที่ได้รับแสงน้อย หรือไม่ได้รับแสงจะสว่างน้อยลง และมองเห็นไม่ชัดตามลำดับนะครับผม เหมือนรูปตัวอย่าง หรือวิดีโอตัวอย่างที่ครูกำลังให้นักเรียนชมดูตอนนี้นะครับ ก็ คือจะมีวงกลมอยู่สี่ลูก แล้วมีเทียนอยู่ข้างหน้า เทียนก็เหมือน เป็นแสงนะครับที่ส่องกระทบเข้ามา ก็คือมีวงกลมสี่ลูกวางเรียงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เราก็จะดูน้ำหนักแล้วดูจากแสงว่า ลูกวงกลมที่หนึ่งโดนแสงมากสุด ลงมาลูกที่สองจะโดนแสงน้อยลง ลูกที่สามลงน้อยลงอีก และลูกที่สี่จะโดนแสงน้อยที่สุดนะครับ จะสังเกตดูว่าน้ำหนักวงกลมแต่ละลูกทั้งสี่ลูกจะแตกต่างกันนะครับผม โดยที่ว่าลูกข้างหน้าสว่างที่สุดคือโดนแสงเทียนกระทบนะครับ ดูนักเรียนลองดู นี่คือข้อแตกต่างนะครับว่า น้ำหนักแต่ละระยะมันต่างกันยังไงนะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะมาสาธิตวิธีการลงแสงเงาให้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ